พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทนายดวงรัตครับทนายความในทีมด็อกเตอร์กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับาการยึดทรัพย์ลูกหนี้นะครับผมในกรณีที่มีเจ้าหนี้หลายคนนะครับของลูกหนี้นะครับผมต่างศาลกันนะครับผมแล้วก็กรณีที่เจ้าหนี้ มาขับคดียื่นคำร้องขอสาลส่งคขามาฟังครับแล้วลุหนี่ไม่ชําระนี่แล้วก็ออกหมายตั้งเจ้างนานบังคับคดียึดทรัพย์สินครับการยึดทรัพย์สินนั้นนะครับผมถ้ามีเจ้าหนี้คนเดียวก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันครับแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้ตามคําพักษาหลายคนนะครับผมจะทำยังไงนะครับผมตามมาตราที่สองร้อยเก้าสิบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผมอ่า วางหลักไว้ดังนี้นะครับผมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับจะยึดหรืออายัดนะครับผมทรัพย์สินใดทุกหนี้ตามคำพักษาไว้แทนเจ้าหนี้ตามความพิพากษาแล้วนะครับผมห้ามไม่ให้เจ้าหนี้ตามพักษาอื่นนะครับผมยึดหรืออายัดนะครับผมซ้ําอีกนะครับแต่ให้เจ้าหนี้ตามพักษาเช่นว่านั้นมีอำนาจย่นคําขอนะครับผมโดยทําไปคําร้องต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนะครับให้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินไว้นะครับเพื่อให้ศาลมีคําสั่งให้ตนเข้าเฉลี่ย ในทรัพย์สินเงินที่ขายหรือจำหน่ายนั้นอที่ตามที่บทบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งพณิชย์นะครับผมไม่ว่ากรณีใดนะครับผมห้ามไม่ให้สาอนิญาตามของขอเช่นว่านี้เน้นแต่ศาลนะครับเห็นว่าผู้ยื่นคำขอไม่สามารถเอาชําระได้จากทรัพย์สินอื่นของหนี้ตามคาพิพากษานะครับตามวรรคสามนะครับผมเจ้าพนักงานมีอำนาจนะครับตามกฎหมายว่าด้วยภาษีอากรครับ อันจะยึดหรืออายัดทรัพย์สินลู้นี้ตามความพักษาเพื่อชําระหนี้ภาษีอากรค้างให้มีสิทธิขอเฉลี่ยทรัพย์สินที่เจ้าพนักง,งานได้ยึดหรืออายัดไว้ก่อน <Oui. S 1> เช่นว่านั้นเจ้านี่ตามความพักษานะครับผมเ hmm. จ้าพนักง,งานด่าวให้ยึดหรืออายัดไว้เช่นนี้เจ้านี้ตามความพักษานะครับผม <c oughs> ตามวรกหนึ่งแต่ถ้าเจ้าพนักงานมีได้ยึดหรืออายัดไว้ก่อนให้เฉลี่ยภายในปรบแห่งวรกสองนะครับผม ในกรณีที <โ parece. S 2> ่ยืดหรืออายัดเพื่อขายทอดตลาดหรือจาหน่ายด้ยย่อื่นนะครับผมคําขอเช่นวันนี้ให้ยื่นก่อนระยะเวลาระยะเวลานะครับ14วันนับตั้งแต่วันที่มีการขายทอดตลาดหรือจําหน่ายทรัพย์ที่ขายทอดตลาดหรือจําหน่ายได้ในครั้งนั้นนะครับผมตามวรรคห้านะครับผมในกรณีที่อายัดทรัพย์สินให้ยื่นคำขอเฉลี่ยก่อนสิ้นระยะเวลา14วันนับตั้งแต่วันที่ชําระเงินหรือส่งมอบทรัพย์สินที่อายัดหรือยืดนะครับผม นะครับผมในกรณีที่มีการยึดเงินนะครับให้ยื่นคาขอเฉลี่ยก่อนสิ้นระยะเวลาสิบสี่วันนะครับผมเมื่อส่งสําเนาคําร้องนะครับผมให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับงดการจ่ายเงินหรือทรัพย์สินตามคำบังคับไว้จนกว่าศาลจะได้มีคํำมีฉัยชี้ขาดนะครับเมื่อศาลมีคําสั่งประการใดให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับทราบแล้วใหเจ้าพนักงานบังคับคดีปฏิบัติเช่นนั้นนะครับผมในกรณีวอกสุดท้ายนะครับในกรณีที่เจ้าพนักงาน ขออภัยครับในกรณีที่เจ้านี้นะครับตามคำพักษาเป็นผู้ยึดสละสิทธิ์ในการประครับคดีนะครับหรือเพื่อเฉยไม่เพิกเฉยนะครับผมไม่ดําเนินการประครับคดีภายในที่เจ้าพนัางานประคับคดีกําหนดผู้ขอเฉลี่ยทรัพย์หรือผู้ยึดยึดหลังขอตามมาตรา287หรือมาตรา289มีสิทธิที่จะดำเนินการประครับคดีต่อไปคําสั่งอนุญาตองสามตามวรรค8นั้นให้เป็นที่สุดนะครับแสดงว่าคําสั่งองศาลชั้นต้นเป็นที่สุดนะครับ จากมาตรานี้นะครับ290เป็นการเฉลี่ยทรัพย์นะครับผมจะอธิบายได้ว่านะครับผมว่าถ้าเจ้าหนี้ตามภาคศานะครับผมมีการยืดหรืออายัดทรัพย์สินไว้นะครับผมก็ให้เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้นะครับผมยื่นคําร้องนะครับยื่นคําร้องนะครับขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับผมแล้วก็แจ้งเหตุที่ว่าไม่สามารถครับผมบังคับทรัพย์สินจากลูกหนี้ได้นะครับผม ศาลก็ยากเช่นนั้นนะครับผมแต่ที่ผมได้กล่าวมาหลายคลิปที่เห็นว่าถ้าเป็นเจ้าหนี้บริมสิลป์นะครับผมเป็นเจ้าหนี้ที่มีสิทธิได้รับชาระหนี้ก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าขอเฉลี่ยทรัพย์ก่อนนะครับผมอนางบ้าตานี้นะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่เจ้าหนี้ภาษียกรก็มีสิทธิที่จะยืดนเหลืออายัดไว้นะครับผมค้างในการยื่นคําขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับผมในกรณีที่มีการยึดเหลืออายัดไว้แล้วนะครับผม จากมาตานี้นะครับผมก็จะให้ความรู้แก่ท่านว่าหากท่านเป็นลูกหนี้ตามขออนุญาตท่านเป็นลูกหนี่นะครับผมท่านก็ต้องชําระหนี้แก่เจ้าหนี้หากท่านเป็นเจ้าหนี้ตามคําพากษานะครับผมต้องดูว่ามีเจ้าหนี้คําพักษาท่านอื่นนะครับผมยึดหรืออายัดไว้ยังครับถ้าหากมีการยึดหรืออายัดไว้แล้วนะครับท่านจะดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของนี้ตามคําพากษาอ่า เป็นการซ้ำนะครับผมเป็นการกระทําซ้ําถือว่าไม่ด้านครับต้องไปยื่นคําขอเฉลี่ยทรัพย์ต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนะครับผมจากที่ให้ความรู้ไปนะครับก็เป็นความรู้ที่สามารถนําไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในการที่เผื่อทรัพย์สินท่านถูกบังคับคดีครับสุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตนทนายความในทีมดรกฤิศักดิ์นะครับผมทนายวิถีพุธเอากล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับที่สําคัญนะครับขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรักทนายทีมทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายวิถีพูสวัสดีครับ